สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่กับอีหลา มื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องที่ว่าสุดยอดอีหลี มีดาราหลายๆท่าน หนึ่งในหันก็คือ มีบรรดาศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี่นำเนาะพี่น้องเนาะเอาเริ่มจากผู้แรกก่อน น้องยูกิเพ็ญผกาเนาะพี่น้องเนาะได้รับรางวัลสาขาใดล่ะ
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นโครงการคัดสรรคนดีสู่สังคมเนาะพี่น้องเนาะเริ่มจากคนแรกก็คือนางสาวเพ็ญผกาวยพัฒน์หรือว่ายูกิไหทองคำนี่แหละสาวน้อยมหัศจรรย์หมอลำสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อันนี้เพิ่นได้รับพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลเกียรติยศ สาขาศิลปินมหาชนดีเด่นนะคะสำหรับน้องยูกิ แล้วก็คนต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
นั่นก็คือนางสาวรัตนาพรอุทุมหรือว่าน้องอุ๋งอิงนะคะ ได้รับรางวัลสาขาลูกกตัญญูดีเด่น
อืม
แล้วก็ต่อมานี่เป็นผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนั่นก็คือ นายยมนินทร์นามวงศาหรือว่าหนุ่มโจนะคะหัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้เพิ่นได้รับพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลเกียรติยศ สาขาผู้นำองค์กรดีเด่นนะคะ
โอ้ปรบมือเลย
ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ หลายคนก็สีคุณหนาคุณตาดีตามหน้าจอโทรทัศน์เนาะพี่น้อง
อืม
นายสุทธิพงศ์วัฒนาจังนะคะเป็นศิลปินหรือว่าชมพูฟุตตี้
อืม
อันนี้เพิ่นได้ ในสาขาศิลปินมหาชนดีเด่นนะคะ แล้วก็คนต่อมานะคะนี่ก็เป็นบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งนายวรชัยเฉิดเรืองนะคะ
อืม
อันนี้เพิ่นได้รับรางวัลในสาขาศิลปินนักร้องลูกทุ่งดีเด่นพี่น้อง
อืม
ค่ะ แล้วก็อีกคนต่อมาก็เป็น คุณรินดาประกอบบุญนะคะ อันนี้เพิ่นได้รับสาขาศิลปินนักร้องดีเด่น นะคะ แล้วก็คนต่อไปนี่เป็น เรียกว่าเป็นพระเอกตลอดกาลนะคะ นั่นก็คือคุณทูลหิรัญยทรัพย์นะคะ อันนี้เพิ่นได้รับรางวัลสาขาศิลปินมหาชนดีเด่น นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนำ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ
อืม
เพิ่นสิ ไปรับอยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์วิภาวดีรังสิตกรุงเทพหลักสี่พี่น้องนะคะ
อืม
ในวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2566 นะคะ วันศุกร์ที่สิฮอดนี้นะคะ
อืม อืม
ก็ขอแสดงความยินดีนำสำหรับศิลปินที่ได้รับการคัดเลือกนะคะพี่น้อง
อืม แล้วเฮาก็มาเว้า บ่ว่าสิเป็นยูกิเพ็ญผกาเองก่อนหน้านี้ก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับวงใหญ่เนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ลงมา เข้ากับ ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำทางไหทองคำเรคคอร์ด หลายๆคนก็ว่านี่คือนางเอกเมื่อก่อนนี่เป็นนางเอกอายุน้อยที่สุดเด้
ค่ะ
ในเมืองไทยแล้วก็กระแส โด่งดังบ่มีตกช่วงนี้ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัย เน้นเข้าผับ
ค่ะ
เทคิวงานเข้าผับเกือบทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเร็วๆนี้วันที่22นี่ก็สิได้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นค่ะ มาพ้อกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ยูกิปะทะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแรงปะทะแรงว่าจังซั่นซะซึ่งถ้าสำหรับผู้ใดที่ติดตามไปเบื้องด้านหน้าเวทีสามารถไปได้ที่ อำเภอสูงเนินทางจังหวัดนครราชสีมาเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งหลายๆคนแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาฮู้ดี จากมื้อแรกที่เขามาออดิชั่นจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องสิเข้า2 เดือนอยู่ไวๆนี่ สุดยอดอีหลีสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ออกซิงเกิลใดมาว่ากันว่าสร้างปรากฏการณ์ เกือบสุกซิงเกิลเลย ติดหนึ่งในมาแห้ง หอบฝันมาลางห่านกับติดหนึ่งในมาแห้ง YouTube Thailand 5 มื้อซ้อนยอดวิวตอนนี้สิแตะ7 ล้านแล้ว แล้ววังหนึ่งหันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ปล่อยออกมาซิงเกิลเลือกเขาสาอาย ว่ากันว่าแฟนคลับ FC โอตารับขับตานอนดันซอยกัน3 ล้านวิวใน1 วัน
ค่ะ
สุดยอดอีหลีพี่น้องนำมาซึ่งบอสโจยมนินได้ไปเลือกไล่ท่องกันได้เว้ากับลูกไว้
ค่ะ
สิเอาท่องให้แม่หน่อย
อืม
ไปเลือกไล่ท่อง
ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอา iPad เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมนแล้วที่นี่ พ่อบอกถึงอุ๋งอิงแล้วบอสโจยมนินได้รับสาขาผู้นำองค์กรดีเด่นนี่ถือว่าเหมาะสมด้วยประการละทั้งปวง
ค่ะ
เป็นผู้นำที่สุดยอดอีหลีเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็สิปล่อยซิงเกิลอยู่ไวๆนี่วันที่27นี่ซิงเกิลใดก็
จบแบบบ่เท่นะคะอันนี้ก็เป็นปลายปากกาจากพี่เพชรสหรัฐสำหรับจบแบบบ่เท่เป็นภาคต่อจากจบแบบเท่ๆ
อืม
ซึ่งตอนที่เพิ่นปล่อยจบแบบเท่ๆออกมานี่ก็แฟนคลับแฟนเพลงสามารถร้องได้ทั่วประเทศได้พ่อใหญ่
อืม
นะคะแล้วก็ปล่อยออกมาสำหรับจบแบบบ่เท่นี่ก็เรียกว่าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ซะไปเพราะมันใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วเนาะ
เป็นเพลงโจโจะ
ค่ะ
ฟังบ่ถึงกับว่า ซึ่งจนเกินไปมีได้โยกได้ย้อนโยวันเถาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอสโจก็ว่าอยู่ได้วาน ฝาก FC แฟนคลับดันซอยเด้อว่าซั่นวันที่27สิฮอด2 ล้านบ่เพราะว่า ถ้ากับอุ๋งอิงไว้ซิงเกิลเลือกเขาสาอายนี่อุ๋งอิงเฮ็ดไว้มาตรฐานสูงแฮงพอเพิ่นละย่านแล้วมาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ว่าดันซอยผมเด้ออยากอายลูกพะนะ
อืม
แล้วถ้าได้2 ล้านบอสก็สิเอาทองให้อุ๋งอิงอีก ก็ว่ากันว่าจังสั้นสำหรับ
ค่ะ
FC แฟนคลับเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกผู้หนึ่งเด้ ของสาวน้อยคือกันตัวพระเอกวรชัยเฉิดเรื่อง
วรชัยเฉิดเรืองนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาสิเห็นในด้านของรถแห่เนาะพ่อใหญ่เนาะสำหรับวรชัยเฉิดเรืองนี่
เพิ่นเป็นพระเอกรถแห่
ก็ถือว่า
ส่วนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นมีรถแห่2หน่วย
ค่ะ
ซึ่งหน่วย3บอสโจได้ยินเว้าไว้อยู่ว่าสิเปิดหน่วย3อีกอยู่เพราะว่า ไอ้งานมันหลายเอากันบ่ทัน แล้วบัดที่นี่บางคนก็สิเห็นว่าเห็นบ่ขนาดพระเอกเข็มพี่น้องยังลงจากวงใหญ่ไปซอยงานรถแห่
ค่ะ
มีการปรับ หมุนเปลี่ยนกันบางเทื่อก็เอาพระเอกทางรถแห่ขึ้นมาทางวงใหญ่แล้วก็เปลี่ยนบุคลากรวงใหญ่ลงไปรถแห่มีการปรับเปลี่ยนกัน ซอยกันไป
ค่ะ
จังสั่นเพราะว่าบางเทื่อวงใหญ่ศิลปินว่ากันว่ามันเมื่อย รถแห่เพิ่นไปเล่นบ่โดนเด้ส่วนใหญ่สิเห็นว่ารถแห่ไปเล่น2
ค่ะ
ชั่วโมง3 ชั่วโมงกะ <coughs> ก็พอแล้วเนาะก็แล้วแล้วแห่นาคอ้อมบ้านจังซี่ก็แล้วแล้ว ก็เลยมองว่าสำหรับพระเอกผู้ใดที่เมื่อยล้าคิวงานหลายๆจังซี่เพิ่นก็มีการเปลี่ยนกันลงไป แล้วก็ดึงผู้ที่ว่าอยู่รถแห่
ค่ะ
สำบายจักหน่อยร่างกายสมบูรณ์ก็ขึ้นมาเพราะว่าทุกคนสามารถ ทดแทนกันได้
ค่ะ
นี่สมกับรางวัลผู้นำองค์กรยอดเยี่ยมอีหลีแล้วดันทุกคน
ค่ะ
บางคนก็สิเห็นว่าโอ้บอสโจเพิ่นลงคลิปมือละ20 30บ่แม่นหยังพี่น้องดันศิลปินในวง โปรโมทกันทุกคนแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแข่งเรือแข่งไพ่มันแข่งกันได้แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้ก็สิ เดี๋ยวก็สิว่าคือดันแต่ผู้นั้นแท้คือดันแต่ผู้นี้แท้
ค่ะ
จังซี่ก็ให้เข้าใจตรงกันซาใจนั่นพออยากดันลูกเบิดคู่คนนั่นล่ะ แต่ว่ามันดันพร้อมกันบ่ได้ <coughs> ก็ให้เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอยินดีกับบอสโจอีก อย่างหนึ่งอีก โลโก้หนึ่งที่ถือว่าสุดยอดอีหลี นั่นก็คือได้รับโล่ทองจาก YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โล่ทองมันต้องคนติดตามเท่าไหร่พ่อใหญ่
ล้านหนึ่ง
ต้องคนติดตามล้านหนึ่งเนาะ
แมน
ค่ะแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้แต่โดนแล้วล่ะแต่ว่ารางวัลนี้โล่นี่อาจสิเพิ่นเพิ่งอาจสิได้รับนะคะเพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดเรื่องอีกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน เฮ็ดเรื่องแล้วเขาก็ส่งมา แล้ว ว่าที่นี่เนาะ เว้าเรื่องโล่ทองแล้วเพิ่นยังว่าสิดันเอาอีกโล่เพชรเด้
อืม
โล่เพชร10 ล้านคนติดตาม ซึ่งในเมืองไทยก็มีบ่จักกี่คนที่ได้โล่เพชรน้อยนักน้อยหนาอีหลีเนาะพี่น้องเอากระดันซอยกันนั่นล่ะเอาพี่น้องบ้านเฮา
ค่ะ ค่ะ
ฮักแพงกันสุพ้น ไปเบิ่งหมอลำ มีเรื่องเล่าใดที่มันประทับใจเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาเว้ามาจากัน
ค่ะ
เอาว่าจังซั่นซะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากกันไปขอให้ FC แฟนคลับ สายหมอลำทุกคณะทุกวงนั่นล่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง จงโชคดีจงโชคหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังสำหรับมื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ